สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพระใส นะครับ วัดโพชัยจังหวัดหนองคายมาให้พี่ๆและเพื่อนๆได้ชมกัน ก็เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เป็นเหรียญ ลักษณะจะเป็น ทรงแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็องค์หลวงพ่อพระใสเนี่ยจะมีรัศมีนะครับ ก็เรียกว่าพิมพ์รัศมีนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้รับความนิยม แล้วก็ราคาเนี่ยถือได้ว่ายังไม่แพงนะครับ เป็น เหรียญดีที่น่าบูชาแล้วก็น่าใช้มากๆอีกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อพระใสนะครับสำหรับพี่ๆและเพื่อนๆที่อยากบูชานะครับ อันนี้ผมได้มาราคาก็เท่าที่เห็นเนี่ยก็ยังอยู่ในหลักร้อยนะครับ แต่ถ้าสวยมากๆเนี่ยก็อาจถึงพันนะครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้บูชาแล้วก็ผู้ให้เช่าบูชาเป็นสำคัญ ก็หลวงพ่อพระใสเนี่ยถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเลยนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ เดี๋ยวมาให้ดูรายละเอียดของเหรียญแบบคร่าวๆนะครับ ก็เนี่ยครับ อันนี้เป็นพิมพ์หลวงพ่อพระใสนะครับ ด้านล่างจะบอกเลยว่าพระใสนะฮะ องค์หลวงพ่อจะคล้ายๆมีรัศมีนะครับ อันนี้เหรียญพิมพ์ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังเหรียญ ด้านเหรียญจะบอกว่าวัดโพชัยนะครับ หนองคาย สองศูนย์ ก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญนี้ก็เป็น พิธีเนี่ยเท่าที่ไปดูในประวัติก็คือพิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่ด้วยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ วันนี้ได้มาก็ นำมาให้พี่ๆและเพื่อนที่ชมกันนะครับ ว่าเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของดีราคาเบาที่น่าใช้แล้วก็น่าบูชามากๆนะครับ นี่ครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆและเพื่อนๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ